นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ได้กล่าวถึงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะผ่าน Digital Wallet นะคะว่าประชา ประชาชนหลายพื้นที่เนี่ยแสดงเจตเจตจำนงนะอยากได้ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีแต่ก็มีนักวิชาการหลายคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็มีการขอร้องให้ยกเลิกนะคะโดยยืนยันตั้งแต่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลนี้รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน Digital Wallet ได้มีการรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะข้อแนะนำจากทุกหน่วยงานค่ะรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติด้วยทั้งนี้รัฐบาลก็น้อมรับนะคะเพื่อนำไปพิจารณาปรับปรุงให้ทุกอย่างดีขึ้นยืนยันไม่มีการยกเลิกซึ่งโครงการเงินดิจิทัลไม่ใช่เป็นโครงการหาเสียงอืมเพื่อให้ประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยกลับมาใหม่แต่เป็นโครงการที่ตระหนักถึงความจำเป็นของประชาชนค่ะที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรก็ตามก็น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของนักวิชาการค่ะแต่ประชาชนอีกหลายสิบล้านคนต้องการเงินดิจิทัลก็น้อมรับฟังเพื่อนำไปปรับปรุงให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกฝ่ายแล้วก็ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลจะไม่ลุแก่อำนาจนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวว่าในฐานะคนกลางนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของประชาชนจะพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงโครงการ Digital Wallet ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดรวมทั้งจะมีการพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งคาดว่าประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะจะได้ทราบรายละเอียดทุกอย่างแล้ว